โย โสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธ
โย โส ภะคะวา อะระหังสัมมาสัมพุทโธ สวากขาโตเยนะภะคะวะตาธัมโม สุปฏิปันโนยัสสะภะคะวะโตสาวกสังโฆ ธัมมยังภะคะวันตังสัทธัมมังสสังฆัง อิเม หิสกการเรหิยะถาระหัง อาโรปิเตหิอภิปูชยามา สาธุโนภันเตภะคะวาสุจิราปรินิพุโต ปิ ปัจฉิมาชนะตานุกัมปมานัสสา อิเมสการเรทุกขตาปันนาการภูเตปฏิคันหา ตุ อัมหากังทีคารตังหิตายะสุขายะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเท มิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนัมสสา มิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ
อันตธานิมยังตามควันตังวาจายะอภิคายิตุง ปุพพาคณมการันเจวะพุทธานุสตินยัญจักโร มะเส นะ
นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ น นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ตังโฆปนะภะคะวันตังเอวังกัลยาโนกิติสัทโทอภุคโต อิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทู อนุตตรโรปุริสธรรมสารติสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวา ติ
อันนมยังพุทธาภิคิติงกโร มาเส
พุทธวารหันตวรตาทิคุณาภิยุโต สุทธาภิยานกรุณาหิสมาคตโต โหเทสิโยสุชนะตังกมรังวสุโร วันทามหังตมรณังศิรสาชิเนนทัง พุทโธโยสัพพปานินางสารนังเขมมุตตมัง ปัทมานุสติทานังวันทามิตังสิเรนะหัง พุทธาสาหสมิทาโสวะพุทโธเมสามิกิสโร พุทโธทุกขสาคาตาจวิทาตาจหิตัสเม พุทธาสาหังนิยาเตมิสริรันชีวิตังจิตัง วันทันโตหังจริสามิ พุทธาเสวะสุโพธิตัง นาทิเมสรณังอัญญังพุทโธเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนวัฏฐายังสัตุสาสเน พุทธังเมวันธมาเนนะยังปุญญังปัสสุตังอิทา สัพเพปิอันตร ยาเม มาเหสุงตัสสะเตชะสา กายเนะวาจายวเจตสาวา พุทเทกุกัมมังปะกตังมยายัง พุทโธปฏิคันหตุอชยันตัง กาลันตเรสังวริตุงวะพุทเท
อันนมยังธัมมานุสตินยังกโรมะเส
สวากขา โตภะคะวะตาธัมโม สันทิฏฐิโก อากาลิโกเอหิปัสสิโก โอปะนะยิโกปัจจตังเวทิตาโพวิญญูหิติ
อันนมยังธัมมาภิคิติงกโรมะเส
สวากขาตตาทิคุณโย ควเสนะไสโย โยมัคคปากปริยติวิโมขเพโท ธัมโมกุโลกปัตนาตถาธาริธารี วันทามหังตมหารังวรธรรมเมตัง ธัมโมโยสัพพปานินางสารนังเขมมุตตมัง ทุติยานุสติทานังวันทามิตังสิเรนะหัง ธัมมัสสะหสมิตาโสวะธัมโมเมสามิติสโร ธัมโมทุกขสาคาตาจวิตาตาจหิตัสเม ธัมมัสสะหังนิยาเทมิสริรันชีวิตันจิทัง วันทันโตหังจริสามิ ธัมมัสเสวะสุธัมมตัง นาทิเมสรณังอัญญังธัมโมเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนวัฏายังสัตุสาสเน ธัมมังเมวันธมาเนนะยังปุญญังปัสสุตังอิทา สัพเพปิอันตรายาเม มาเหสุงตัสสเตชะสา กายเนะวาจายวเจตสาวา ธัมเมกุกัมมังปะกตังมยายัง ธัมโมปฏิคันหตุอเทียนตัง กาลันตเรสังวริตุงวัฏธัมเม
อันมยังสังฆานุสตินยังกโรมาเส สุปฏิ
สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยายะปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยะทิทังจตาริปุริสยุคานิอัฏฐปุริสปุคลา เอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆ อาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโยอัญชลีกรณิโย อนุตตรังปุญญาเขตังโลกัสสา ติ
อันมยังสังฆาภิขิติงกโร มาเส
สัทธัมมโชสุปฏิปฏิคุณาทิยุโต โยธาปิโตอริยปุคลสังคเสโท สีลาธิธรรมปวราสยกายจิตโต วันทามหังตมริยานาคนังสุสุทัง สังโฆโยสัพพปานินางสารนังเขมมุตตมัง ตาติยานุสติทานังวันทามิตังสิเรนะหัง สังฆาสาหสมิทาโสวะสังโฆเมสามิกิสโร สังโฆทุกขสาคาตาจวิทาตาจหิตัสเม สังฆาสาหังนิยาเทมิสริรันชีวิตังจิทัง วันทันโตหังจริสา มิ สังฆโสปฏิปันนตัง นาทิเมสรณังอัญญังสังโฆเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะวัฏฏายังสตุสาสเน สังฆังเมวันธมาเนนะยังปุญญังปัสสุตังอิทา สัพเพปิอันตรายาเม มาเหสุงตัสสเตชะสา กายเนะวาจายวเจตสาวา สังเคกุกัมมังปะกตังมยายัง สังโฆปฏิคันหตุอจยันตัง กาลันตเรสังวริตุงวสังเค
อันนมยังอุทิสนาคาทายโยพนามเส
อิมินาปุญญกรรมเมนะอุปัชฌายาคุณุตรา อาจาริยุปการาจมาตาปิตาจยาตกาปิยามะมัง สุริโยจันทิมาราชาคุณวันตานาราปิจา รัมมมาราชอินทาจโลกปาลาจเทวตา ยามโมมิตามนุสาจมัชตาเวริกาปิจา สัพเพสตตาสุขีโหตุปุญญานิปกตานิเม สุขังจติวิทังเทตุกิปังปาเปทะโวมะตัง อิมินาปุญญกรรมเมนะอิมินาอุทิเสนะจา กิปาหังสุลเพเจวตังอุปาทานเชทนัง เยสันตาเนหินาธัมมายาวนิพพานโตมะมัง นาสันตุสัพพทาเยวยะถชาโตภเวภเว อุชุจิตังสติปัญญาสันเลโควิริยังหินา มาราลพันตุโนกาสังกาตุญจาวิริเยสุเม พุทโธทีปวโรนาโถธัมโมนาโถวรุตโม นาโถปัจเจกพุทโธจะสังโฆนาโถตโรมะมัง เตโสตมานุภาเว นะ มาโรกาสังลพันตุมา
อนมยังอภินหาปัจเวคณาปาทังพนามเส
ชาราธัมโมมิชารังอนัตติโต เรามีความแก่เป็นธรรมดา ยังไม่ล่วงพ้นความแก่ไปได้ พยาธิธัมโมหิพยาธิงอนัตติโต เรามีความเจ็บเป็นธรรมดา ยังไม่ล่วงพ้นความเจ็บไปได้ มรณะธัมโมหิมรณังอนัตติโต เรามีความตายเป็นธรรมดา ยังไม่ล่วงพ้นความตายไปได้ สัพเพหิเมปิเยหิมนาเปหินานาภาโววินาภาโว เราจะต้องพลัดพรากจากของรักของชอบใจด้วยกันหมดทั้งสิ้น กัมมัสสโกหิกัมมทายาโท เรามีกรรมเป็นของตน เป็นทายาทแห่งกรรม กัมมโยนิกัมมพันธุ มีกรรมเป็นกำเนิด มีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์ กัมมปฏิสารโน มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย ยังกัมมังกริสามิ เราทำกรรมใดไว้ กัลยาณังวาปาปะกังวา ดีหรือชั่วก็ตาม ทัสสะทายาโทภวิสามิ เราจะต้องเป็นผู้รับผลของกรรมนั้น